ก็เป็นงานศพ ที่มีความสุขนะ มันไม่ใช่ศพคนทั่วๆไปศพของนักปฏิบัติ พวกเราจำนวนมากที่มาร่วมงานกันนี่ก็เป็นนักปฏิบัติ เราเป็นนักปฏิบัตินะเราไม่เศร้าโศกเสียใจ เพราะความแก่ความเจ็บความตาย เราไม่เศร้าโศกเสียใจเพราะการพลัดพรากจากสิ่งที่รักหรือการประสบสิ่งที่ไม่รัก ใจของเราไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงถ้าเราได้ฝึกฝนตัวเองมาพอสมควรแล้ว แม่ชีพรธรรมก็ได้ บวชมานานนะ ทำประโยชน์ มาพอสมควร ได้ปฏิบัติด้วยตนเองด้วยนะได้ชักชวนคนอื่นให้ปฏิบัติด้วย ว่าเป็นชีวิตที่มีประโยชน์ เพื่อชีวิตแบบนี้นะเป็นชีวิตที่เป็นตัวอย่างให้พวกเรานะ การที่ แม่ชีเขาตาย เขาก็ตายให้เราดูมันก็เป็นธรรมะ นะ ถ้าใจเราเข้าใจถึงธรรมะแล้วก็ คนที่ ถ้าเราเข้าใจเองนะเราจะตายเราก็ไม่หวั่นไหว แล้วเราเข้าใจธรรมะแล้วนะคนที่เรารักหรือคนที่เราผูกพันด้วยตายเราก็ไม่หวั่นไหว ใจที่มีธรรมะนะคือใจที่เห็นความจริง ของชีวิต ความจริงที่ว่าทุกอย่างในชีวิตเราเนี่ยมันเป็นของชั่วคราว ถ้าเรายอมรับได้นะว่าทุกอย่างในชีวิตเป็นของชั่วคราวเนี่ยไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นนะ ใจมันจะไม่กระเพื่อมหวั่นไหว ในการที่เรามาหัดปฏิบัติธรรมเนี่ย มาพาจิตให้ได้เรียนรู้ความจริงของชีวิต จิตใจโดยธรรมชาติมีธรรมชาติที่จะไหลลงต่ำตลอดเวลา นั้นต้องพามันฝึกมันหัด พามันปฏิบัติไปตามแนวทางที่พระพุทธเจ้าสอน มันถึงจะยกระดับจิตใจขึ้นไปได้จนเกิดความรู้แจ้งเห็นจริง การรู้จริงเห็นจริงเรียกว่ามีปัญญา พระพุทธเจ้าท่านยืนยันเลยว่า บุคคลถึงความบริสุทธิ์ได้ด้วยปัญญา ไม่ใช่ถึงความบริสุทธิ์ด้วยศีลไม่ใช่ถึงด้วยสมาธิ ถึงด้วยปัญญา แต่ปัญญาจะมีโดยไม่มีศีลและสมาธิรองรับนะเป็นไปไม่ได้ นะ งั้นสิ่งที่พวกเราชาวพุทธจะต้องศึกษา มันเลยมีอยู่3เรื่องเรื่องแรกเรียกว่าศีลสิกขา นะเรื่องที่2คือจิตตสิกขาเรื่องที่3ถึงจะถึงขั้นปัญญาสิกขา อยู่ๆไม่มีศีลนะจะไปเจริญปัญญาเนี่ยทำไม่ได้จะไม่มีสมาธิไม่มีจิตที่ถูกต้องนะไปเจริญปัญญาเนี่ยทำไม่ได้จริง งั้นพวกเราจำนวนมากนะที่ลงทุนลงแรงปฏิบัติเนี่ย แล้วมันไม่เห็นผล มันลดละกิเลสไม่ได้นะสลัดความทุกข์ออกจากจิตใจไม่ได้คลายความยึดถือในรูปนามกายใจไม่ได้นะ เพราะปฏิบัติไม่ถูกนะ AR ก็จะเจริญปัญญา โดยไม่มีสมาธิเนี่ยใช้ไม่ได้ อีกพวกหนึ่งนะ จะทำแต่สมาธิไม่เจริญปัญญาก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน นะ เรื่องศีลไม่ใช่แค่ว่ามาขอจากพระนะ ศีลมันเป็นความตั้งใจเป็นตัวเจตนาของเรา เราต้องเจตนาเราต้องตั้งใจว่าเราจะงดเว้นการทำบาปอกุศลทางกายทางวาจาของเรา คนที่มีศีลนะใจมันจะมีธรรมะขึ้นมานะ อย่างเรามีศีลข้อแรกนะเราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอะไรเนี่ยเรารักษาข้อนี้ได้เข้มงวดนะ ต่อไปใจของเราจะเกิดธรรมะมันมีบารมี นะเกิดเมตตาบารมีขึ้นมานะ สะสมเป็นบารมีที่จะเป็นกำลังให้เราข้ามภพข้ามชาติไป เราถือศีลเราไม่ลักไม่ขโมยของใครนะ เราก็รู้จัก ต่อไปนะมันพัฒนาขึ้นไปมันรู้จักให้นะ งั้นไม่เอาของคนอื่นมันก็ดีนะ แต่ต่อไปมันพัฒนาไปถึงขั้นให้เขาได้นะ เนี่ยมันจะเป็นทานบารมีขึ้นมา การที่เราซื่อสัตย์อยู่ในคู่ของเรานะ นานไปมันจะเกิดบารมีตัวหนึ่งชื่อเนกขัมมบารมี นะ การที่เรารักษาศีลไม่โกหกหลอกลวงตลบตะแลงนะจะได้สัจจะบารมีนะ การที่เรา ไม่ติดสุรายาเสพติดอะไรพวกนี้จะได้สตินะ อย่าพัฒนาสติสัมปชัญญะขึ้นมานะ เพื่อเป็นบาทเป็นฐานเพื่อการเจริญปัญญานะ ถ้าไม่มีสติเจริญปัญญาไม่ได้ นะ งั้นพวกเราต้องรู้จักคุณค่าของศีล ถ้ามีศีลก็มีธรรมถ้าไม่มีศีลไม่มีธรรม นะ ศีลนอกจากจะทำให้เราได้บารมีหลายๆตัวขึ้นมาแล้วนะ ศีลยังช่วยเราให้มีความสงบของจิตใจ คนที่มีความเมตตากรุณานะจิตใจสงบมากกว่าคนที่คิดทำร้ายคนอื่น คนที่รู้จักให้นะจิตใจมีความสงบมีความสุขมากกว่าคนที่คิดจะเอาของคนอื่น คนที่ซื่อสัตย์ในคู่ของตัวเองสงบกว่าพวกเจ้าชู้เรี่ยราด คนที่ พูดความจริงนะจิตใจสงบกว่าพวกโกหกหลอกลวงนะตลบตะแลงเพราะนั้นฟุ้งซ่าน นะคนที่ไม่ผิดศีลห้าข้อห้านะกินเหล้าเมายาอะไรนั่น เขาก็ดีนะ จะได้ ความรู้สึกตัวง่าย ธรรมดาคนในโลกไม่รู้สึกตัวอยู่แล้วล่ะ จะหลงตลอดเวลา ในโลกนี้หาคนที่รู้สึกตัวได้เนี่ยนับตัวได้เลยนะ แทบไม่มีมีแต่คนหลง นะเห็นรูปก็หลงไปดูนะ ได้ยินเสียงก็หลงไปฟังหลงไปดมกลิ่นหลงไปริมรสหลงไปรู้สัมผัสทางกายหลงไปคิดนึกทางใจ ลงมือปฏิบัติธรรมก็หลงไปเพ่ง ใจมีแต่ความหลงนะ งั้นเราค่อยๆพัฒนาพอเรามีสติขึ้นมาเนี่ย จิตใจสงบง่าย ถ้าไม่มีสตินะฝึกจิตให้สงบยากมากเลยถ้ามีสติจริงๆง่ายมากเลยที่จะให้จิตใจเรามีความสงบขึ้นมีสมาธิขึ้นมา แค่เรามีสติรู้ทันจิตที่ฟุ้งซ่านหรือรู้ทันจิตที่มีนิวรณ์นะนิวรณ์จะดับอัตโนมัติ เพราะนิวรณ์จะเกิดร่วมกับสติไม่ได้เลยกิเลสเนี่ยเกิดร่วมกับสติไม่ได้เลย งั้นแค่เรารู้ทันว่าจิตฟุ้งซ่านเนี่ยจิตก็สงบแล้ว งั้นศีลห้านะจะช่วยทำให้เราได้สมาธิได้ง่ายนะ งั้นพวกเราต้องฝึก สมาธิเมื่อเราฝึกนะทีแรกก็ต้องตั้งใจงดเว้น การทำบาปอกุศลตั้งใจเอาเองก็ได้ไม่ต้องไปขอกับพระการมาขอศีลกับพระมันคล้ายๆการปฏิญาณตัวมีพยานรู้เห็น เวลาจะทำผิดศีลจะได้ละอายใจว่าเคยไปบอกกับพระไว้ แต่ถ้าเราไม่ละอายใจก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ เราตั้งใจเอาเองก็ได้นะตื่นเช้าขึ้นมาตั้งใจเลยเราจะไม่ทำผิดศีลห้า ศีลที่สำคัญที่สุดเลยนะคือศีลห้า นะในองค์มรรคเราไปดูให้ดีนะจะเป็นเรื่องของศีลห้านะ สัมมาวาจานะก็ศีลข้อ4สัมมากัมมันตะ ศีลข้อ1 2 3ใช่ไหมสัมมาสตินี่มันมาเชื่อมโยงอยู่กับศีลข้อ5นะ นั้นมันจะเป็นเรื่องของศีลห้านี่แหละสำคัญที่สุดนะงั้นตั้งอกตั้งใจเอาแค่นี้แหละนะ ส่วนเป็นพระเป็นชีเป็น สามเณรีเป็นภิกษุณีอะไรนะก็รักษา ตาม หลักเกณฑ์ นะไม่เท่ากันนะจะต้องรักษาต้องเข้มงวด เพื่อให้จิตของเรานะมันมีพลัง มีบุญบารมีขึ้นมานะแล้วก็มีความสุขมีความสงบขึ้นมา ตั้งใจไว้ตื่นนอนขึ้นมาก็ตั้งใจว่า จะรักษาศีลกลางวันก่อนจะกินข้าวก็ตั้งใจจะรักษาศีลเผื่อสำลักข้าวตาย นะจะได้ตายแบบมีศีล ตอนเย็นก็ตั้งใจรักษานะก่อนนอนก็ตั้งใจรักษาเพื่อตายกลางคืนนะตั้งใจเรื่อยๆนึกอยู่เรื่อยๆว่าเราจะมีศีลห้าเวลาจะทำผิดมันจะได้ละอายใจ ได้เตือนตัวเองอยู่เรื่อยๆเบื้องต้นเรารักษาศีลด้วยความเจตนางดเว้นไปก่อน ต่อไปเราค่อยๆพัฒนาสติขึ้นมานะคอยรู้เท่าทัน กิเลสอะไรเกิดที่จิตคอยรู้ทันกิเลสอะไรเกิดที่จิตคอยรู้ทันถ้าเรารู้ทันอย่างนั้นได้นะ เราจะรักษาศีลได้ง่ายเป็นศีลอัตโนมัติเกิดขึ้นเอง อย่างความโกรธเกิดขึ้นเรามีสติรู้ทันปั๊บเนี่ยความโกรธดับนะความโกรธจะครอบงำใจไม่ได้ เราจะไม่ทำผิดศีล5ข้อเพราะความโกรธเพราะโทสะ มีโทสะตัวเดียวทำผิดศีล5ได้หมดนะไม่ใช่แค่ว่าไปฆ่าไปตีเขาหรอก ไปแกล้งลักทรัพย์เขาก็ได้ แกล้งไปเป็นชู้กับเมียเขาก็ได้นะทำด้วยความโกรธเนี่ย นะแกล้งไป ชมมันนะไม่ใช่ด่าด้วยซ้ำไปแกล้งยอเข้าไปให้เสียผู้เสียคนไปเลยทำด้วยความโกรธด้วยความเกลียดก็ได้ใช่ไหม หรือจิตใจมีโทสะเศร้าหมองก็ไปกินเหล้าก็ทำได้อีก เนี่ยมีราคะก็ทำผิดศีลห้าได้มีโมหะก็ทำผิดศีลห้าได้นะ งั้นกิเลสตัวเดียวนะพาเราทำผิดศีลห้าได้นะงั้นให้เรามีสติคอยรู้ทันกิเลสอะไรเกิดที่จิตคอยรู้ทันกิเลสอะไรเกิดที่จิตคอยรู้ทันบ่อยๆ ใครๆก็รู้ได้นะไม่ใช่เรื่องอัศจรรย์อะไรนักหนาหรอก พวกเรารู้จักความโกรธไหม โกรธเป็นใช่ไหมใครไม่เคยโกรธไม่มีหรอก โกรธก็เป็นโลภก็เป็นใช่ไหมฟุ้งซ่านก็เป็นหดหู่ก็เป็นดีใจเสียใจนะเป็นหมดอ่ะ หน้าที่เราตอนนี้ก็แค่คอยรู้ทันกิเลสอะไรกำลังเกิดขึ้นที่ใจเราคอยรู้ทันไว้นะกิเลสจะดับอัตโนมัติเลย พอกิเลสมันดับเราจะไม่ทำผิดศีล นะคนทำผิดศีลได้เพราะกิเลสครอบงำจิตเท่านั้นเองนะ งั้นเนี่ยเราค่อยๆฝึกนะตั้งใจไว้ก่อน ต่อไปก็มาพัฒนาสติคอยรู้เท่าทันกิเลสที่เกิดที่จิตที่ใจของเรา จนกระทั่งเราเกิดศีลอัตโนมัติไม่ได้เจตนารักษาศีลศีลมาเองนะไม่ต้องไปอาราธนาไม่ต้องไปขอจากใครทั้งสิ้นเลย ถัดจากนั้นเราก็ต้องมาพัฒนาจิตใจของเราต่อไปนะบทเรียนที่2ของพระพุทธเจ้านะ ชื่ออธิจิตตสิกขา พวกเราบางทีมักง่ายนะเราชอบพูดศีลสมาธิปัญญาศีลสมาธิปัญญาเป็นผลแล้วล่ะเหตุของมันนะคือศีลสิกขาจิตตสิกขาปัญญาสิกขา นะ ถ้าไม่มีจิตตสิกขานะ คือก็คือไม่มีการเตรียมความพร้อมของจิตที่จะเจริญปัญญาจิตจะเจริญปัญญาไม่ได้จริงนะหลายคนบอกว่าไม่สนใจเรื่องจิตนะจะดูกายอันนี้เข้าใจผิด ไม่ว่าจะดูกายหรือจะดูอะไรก็ตามที่เป็นการเจริญปัญญานะในรูปนามขันธ์ห้าอายตนะ6ธาตุ18อินทรีย์22อะไรเงี้ย ไม่ว่าจะดูอะไร จิตต้องมีคุณภาพ งั้นเราต้องมาฝึกจิตฝึกใจของเราให้มีคุณภาพซะก่อนนะไม่งั้นเวลาที่เราไปปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะทำไม่ได้จริง จิตที่มีคุณภาพเนี่ย นะ มันมีสองลักษณะนะคือสมาธิเนี่ยมันมีสองลักษณะ สมาธิชนิดแรก เป็นสมาธิที่มีมาก่อนพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ปฏิเสธเพราะท่านก็เห็นว่ามีประโยชน์ คือสมาธิที่จิตสงบอยู่ในอารมณ์อันเดียวนะ ภาษาบาลีเขาเรียกว่าอารมณูปนิชฌานจิตมันจะเคลื่อนไปอยู่ที่อารมณ์นะอย่างเวลาเรารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเนี่ยจิตมันเคลื่อนไปอยู่ที่ลมหายใจ เวลาเราดูท้องพองยุบนะจิตมันเคลื่อนไปอยู่ที่ท้อง เวลาเราเดินจงกรมยกเท้าย่างเท้าจิตมันเคลื่อนไปอยู่ที่เท้า จิตมันเคลื่อนไปนิ่งอยู่ในอารมณ์มันเดียวนะอันนี้สมาธิอย่างนี้เอาไว้พักผ่อนนะเป็นสมถะอย่างเดียวเลย หรือไม่ก็เอาไว้ทำงานทางโลก มันมีสมาธิอีกชนิดหนึ่งนะเป็นสมาธิชั้นเลิศของพระพุทธเจ้านะชื่อว่าลักขณูปนิชฌาน สมาธิอย่างนี้อาภัพที่สุดนะทั้งที่จำเป็นวิเศษวิโสที่สุดเลยแต่ไม่มีใครสนใจไม่มีคนเรียนรู้ เวลาที่พวกเราคิดถึงการทำสมาธิเนี่ยเราจะเอาจิตไปจับอยู่ที่อารมณ์เดียว เราไม่รู้จักสมาธิอีกชนิดหนึ่ง ในสมัยพุทธกาล ตอนเจ้าชายสิทธัตถะ ยังเด็กอยู่ บางคนก็ว่า3 ขวบบางคนว่า7 ขวบนะ ในตำราไม่ชัดเจนว่ากี่ขวบ มีพิธีแรกนาขวัญพวกพี่เลี้ยงเนี่ยเอาท่านไปทิ้งไว้ที่ใต้ต้นหว้า แล้วพวกพี่เลี้ยงเนี่ยไปดูพระเจ้าสุทโธทนะไถนา เจ้าชายสิทธัตถะอยู่องค์เดียวนะลุกขึ้นนั่งสมาธิทำอานาปานสติ ในตำราบอกได้ปฐมฌานนะ แล้วต่อมาท่านก็ลืมสมาธิอย่างนี้ไป ตอนที่ท่านออกบวช ท่านก็ไปเรียนวิชาทำสมาธิกับฤาษีเรียนจากอาราธดาบสนะได้ฌานที่7เรียนจากอุทกดาบสรามบุตรได้ฌานที่8พอได้ฌานที่7ฌานที่8เนี่ยจะ7 8มันก็ต้องผ่าน1ไปไหม ท่านสรุปเลยว่าไม่ใช่ทาง สมาธิอย่างนี้ไม่ใช่ทางท่านเลิกเลยนะ ถ้าไปทรมานกายทรมานอยู่หลายปีนะถึงวันหนึ่งเนี่ยท่านนึกถึงทางสายกลางท่านนึกถึงสมาธิตอนเด็กๆได้ งั้นสมาธิต้องระวังนะมันมี2อย่างนะ สมาธิแบบฤาษีชีไพรนะจิตไปสงบอยู่ในอารมณ์มันเดียวนะ เอาไว้พักผ่อนอย่างเดียวพอเราออกจากสมาธิกิเลสมันจะแรงกว่าเก่าอีกต้องระมัดระวังแต่ว่ามีประโยชน์ไม่มีจิตใจได้พักผ่อนมีเรี่ยวมีแรง ถ้าเราเจริญปัญญารวดไปเลยไม่ได้ให้จิตได้พักผ่อนนะจิตจะแห้งแล้งมากเลยจะเหน็ดเหนื่อยลำบากตรากตรำมาก งั้นถ้าทำความสงบได้ก็ทำแต่ต้องรู้ว่าเราทำความสงบอยู่นะ เจ้าชายสิทธัตถะท่านนึกถึงนะพระโพธิสัตว์ท่านนึกถึงสมาธิตอนเด็กๆได้ นะสมาธิตอนเด็กๆไม่ใช่สมาธิที่จิตไปเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียว แต่มันเป็นสมาธิที่จิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะสมาธิอย่างนี้ถ้าพวกเราจะหัดนะ ควรจะหัด ก่อนที่จะไปทำวิปัสสนาไม่ว่าจะด้วยกรรมฐานอะไรนะ จะดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรมหรือจะทำวิปัสสนาด้วยกรรมฐานอะไรก็ตามต้องเตรียมความพร้อมของจิตซะก่อนให้จิตเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้ได้ซะก่อน ถ้าไม่มีจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่ามาคุยเลยว่าจะทำวิปัสสนาได้นะไม่มีทางเลยเพราะจิตจะไปเพ่งนิ่งอยู่ในอารมณ์มันเดียว ถ้าเวลาเรารู้ลมหายใจนะจิตจับอยู่ที่ลมหายใจเรารู้ลมหายใจนี่เป็นสมถกรรมฐานนะ วิปัสสนากรรมฐานต้องเห็นไตรลักษณ์นะ ถ้าเวลาเราดูท้องพองยุบจิตไปจับอยู่ที่ท้องเฉยๆนะเป็นสมถกรรมฐานถ้าเป็นวิปัสสนาต้องเห็นไตรลักษณ์ เดินจงกรมยกเท้าย่างเท้าเห็นเท้าแล้วก็เป็นสมถกรรมฐานนะต้องเห็นไตรลักษณ์ถึงจะเป็นวิปัสสนาจะเห็นไตรลักษณ์ได้จิตต้องถอนตัวออกจากโลกของความคิดให้ได้ นะจิตต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานให้ได้ตัวนี้เป็นตัวสำคัญมากเลย เจ้าชายสิทธัตถะนึกถึงสมาธิดั้งเดิมที่ท่านเคยฝึกมานะจิตตั้งมั่นขึ้นมาวิธีที่พวกเราจะฝึกควรจะฝึกยิ่งพวกเราเป็นนักบวชเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่ต้องฝึกนะ ทำกรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เลือกดูกรรมฐานอะไรก็ได้ไม่ต้องเลียนแบบกันทางใครทางมัน นะทางใครทางมันใครถนัดพุทโธก็พุทโธใครถนัดรู้ลมหายใจก็รู้ลมหายใจ ใครถนัดรู้ท้องพองยุบก็รู้ท้องพองยุบนะใครจะยกเท้าย่างเท้าก็ทำได้ทั้งนั้นใครจะขยับมืออย่างหลวงพ่อเทียนก็ได้เหมือนเหมือนกันหมด ไม่ดีไม่เลวต่างกันหรอกนะ แต่ว่า ไม่ว่าเราจะทำกรรมฐานอะไรนะสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้คือจิตมันถึงชื่อจิตสิกขานะสิ่งที่เราเรียนรู้คือจิต เช่นเราพุทโธพุทโธแล้วเราต้องคอยรู้ทันจิตพุทโธพุทโธจิตหนีไปคิดรู้ทันพุทโธจิตไปเพ่งความนิ่งความว่างรู้ทัน รู้ลมหายใจออกรู้ลมหายใจเข้าจิตหนีไปคิดรู้ทันนะจิตไปเพ่งอยู่ที่ลมหายใจรู้ทันตรงที่จิตหนีไปคิดเนี่ยฟุ้งซ่านนะเป็นอกุศลตรงที่ไปเพ่งอยู่ที่ลมหายใจนี่เป็นการทำสมถกรรมฐานนะเป็นกุศลนะแต่ไม่เกิดปัญญา นะ
ถ้าชอบคลิปนี้กรุณากดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามเพื่อรับธรรมะดีๆในภายหลัง กดแชร์เพื่อช่วยเผยแพร่ธรรมะ ได้บุญด้วยค่ะ